อันเขาว่า เขาว่าหญิง อันเขาว่าน่ะ อันเขาเว้า อันเขาว่าน่ะ อันทุ่งลูก อันทุ่งบัวแดงบัวเดิง อันที่เขาถ่ายให้เบิ่งได้ว่าสกลนคร อันเขาว่าน่ะ ให้โตมาเบิ่งด้วยตาตัวเอง โตสิอยากไปนะ อันเขาว่านั่นน่ะ แนวนี้นะ เขาว่าน่ะ อันเขาว่า อันเขาถ่ายรูปออกมา
จ้า รู้แล้ววันนี้
ถ้าได้ดอกบัวก็เห็นอยู่หั่นแหละ หั่นเด้ ดอกเดียวไผแหว่อยู่หั่นเด้ บัดนี้เป็นจั่งใด
แล้ว รู้แล้ววันนี้
เห็นบ่ อันเขามาถ่ายขึ้นมาคือจั่งแดงจึ่งคืงอยู่ อันทุ่งดอกบัวหนองหาน ทุ่งหนองหาน เขาว่า ทุ่งบัวแดง
อ้าว ก็บ่มาเห็นด้วยตา ก็สิว่าอยู่หั่นแหละ เฮ็ดแนวใดมันก็ได้ว่าแล้ว
อันเขาว่า บัดเขาถ่ายรูปมาแล้วเป็นดอกบัวน่ะ สีแดงเต็มหนองอันนี้หนึ่ง บัดเฮามาแล้วบ่เห็นมีจักดอก เห็นแต่ดอกสีขาว มีบ่คู่ดอก บัดนี้บ่คู่สีบาดนี้เอาบ่
มันเป็นนำเจ้ามา
มันคนละหม่องบ่ ไปถามเขาปะเฮ้ย มันคนละหม่อง
หรือว่ามันคนละหม่องบ่ จักแล้ว คนละหม่องบ่ อันนี้ถามยายแล้วเบิ่งดีกว่า คำสันมันแม่นทุ่งบัวแดงอยู่บ่อันนี้นะ
มันแม่นทุ่งบัวแดงอยู่บ่คะยาย อันนี้นะ มันแม่นอยู่บ่ อันมันแม่นทุ่งบัวแดงอยู่บ่คะอันนี้ค่ะ อันที่เขาเอาลงในเฟซในโพสต์มันแม่นอยู่บ่คะ
อันเด้ นำป้ายเขาเด้ อัน
อันมันแม่นอยู่ในป้ายเขาน่ะ บัดหาข่อยมาเบิ่งคือบ่มีดอกบัวดอกเบี้ย
ก็ดีเดือน
มีอยู่นะน้อยเดียว คือบ่คือในป้าย
มันคือบ่แดงคืออยู่ในรูป
คือบ่แดงคืออยู่ในรูป
มันบ่ออกยาย เห็นดิ มันออก มันบ่ออก
มันบ่ออก
มันบ่
มันบ่ออก เราว่ามันแม่นอยู่ เราว่ามันหักบ่ออก
น้ำฝนมันบ่มีดอกบัวบ่เฮ้ย
น้ำออกแก่ง
น้ำออกแก่ง
เข้ามาแล้วสีแดง ข่อยมาแล้วจักสีเพียงอันนี้ เบิ่งซอย
บ่คู่สีบาดบัดเฮามานะ สีสมปีบ่พึกบาดนี้
ของเขานั่นบ่มีแฮบ่มีเหอถ่ายออกมา ใบก็มางามๆนะ ของเจ้าเจ้ามาบาดใบก็เหี่ยนๆ แซ่บๆอยู่
มันแม่นอยู่บ่ยิงนะ ให้โตจื่อโตจำไว้ อันเขาว่า เขาว่านะ เขาไปถ่ายเวลาใดช่วงใดเขาไปถ่าย มันคนละหม่องบ่เฮ้ย
ว้าย เจ้าของสถานที่เขาก็ว่าแม่นอยู่ แม่นอยู่เฉยว่า
เนี่ย ที่ป้ายมันละว่าใหญ่นะละว่า
เจ้าก็ได้สีใส่ป้าย
ไปไปไป เมือ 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 หิวข้าวหิวน้ำ ผู้บ่าวสกลนครก็บ่เห็นว่าเขาสิเลี้ยงเลี้ยง แล้วพอเห็นแต่ดอกบัวสีม่วงสีเพียงเนาะเฮ้ยเนาะ
มีแต่สีความอก
มันก็สิคือใจคนสกลนครนี่แหละ เฮาเบิ่งแล้ว นี่ นี่ มาแล้วกะ
เบิ่งเจ้าว่า <laughs> มา มีแต่ดอกสีม่วง <laughs> อันนี้บ่ใจเพิ่นนะ
อ้าว ส่ำนี้ก่อนเนาะค่ะ